ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะก็คือดาวที่โคจรรายเดือนย้ายหลายดวงนะคะรวมทั้งดาวพุธนะคะดาวเรื่องเงินทองของชาวพฤษภก็กลับมาโคจรเป็นปกติด้วยนะคะจะส่งผลอย่างไรในเรื่องราวต่างๆของชาวพฤษภไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15พฤษภาคมถึง14มิถุนายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงแรกนะคะช่วงวันที่13สิงหาคมดาวพระเกตย้ายเข้าภพเรือนมรณะนะคะ17สิงหาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนพันธุได้มาตรฐานเกษตราธิบดีนะคะช่วงนี้ชาวพฤษภนะถือว่าดาวอาทิตย์จะมีมาตรฐานเสถียรนะก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์บ้านช่องบ้านเรือนนะที่ดินเลือกสวนไร่นาต่างๆรวมทั้งเรื่องของครอบครัวนะคะดาวอาทิตย์นะคะเป็นเกษตราธิบดีนะเป็นมาตรฐานที่บ่งบอกเรื่องความเสถียรสม่ำเสมอช่วงนี้นะคะโดยจะไปเล็งกับดาวเสาร์ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในภพเรือนกัมมะนะคะช่วงนี้ชาวพฤษภจะมีธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ก็ได้นะหรือบางท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง อาคารสถานที่บ้านช่องบ้านเรือนนะหรือจะไปเกี่ยวข้องในเชิงแวดวงอสังหายานยนต์ก็ได้นะหากงานการเกี่ยวข้องนะคะ บางท่านจะเกี่ยวข้องกับเครือญาติครอบครัวมากขึ้นนะเนื่องด้วยความเป็นเกษตรก็คือมันจะ เกี่ยวข้องมีกิจกรรมสม่ำเสมอในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวในช่วงระยะเวลาประมาณ1เดือนนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะไปอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวพฤษภคือดาวศุกร์นะช่วงนี้ถือว่าเป็นคู่ส่งเสริมนะคะส่งผลให้บางครั้งจะหมายถึงนะเรื่องของการใช้บ้านใช้รถทำมาหากินก็ได้ได้เงินจากเรื่องการหยิบจับวิ่งเต้นเรื่องสินทรัพย์นะหรือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องอริก็ได้เหมือนกันเนื่องจากดาวศุกร์ของชาวพฤษภนะเป็นทั้งตัวตนและอริบางทีจะเป็นภาระแบกรับดูแลนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพนะหรือแม้แต่ภาระแบกรับในเชิงสินทรัพย์ก็ได้นะช่วงนี้จึงมีเหตุนะคะมีทั้งเรื่องก้าวหน้ามีทั้งเรื่องภาระนะแล้วก็มีทั้งเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะเกี่ยวข้องกับตัวชาวพฤษภเองนะเนื่องจากไปเกี่ยวข้องกับในเชิงเรื่องบ้านช่องครัวเรือนเยอะนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะช่วงนี้ดาวพุธจะกลับมาโคจรเดินหน้าในหลังวันที่22สิงหาคมนะถือว่าเรื่องเงินทองนะคะจะเข้าสู่สภาวะ ปกติดีขึ้นนะอะไรที่เคยช้าเคยรอคอยนะหรือว่าไม่ชัดเจนเกี่ยวข้องกับรายได้รายรับนะหลังวันที่22ไปนะคะก็จะมีความคืบหน้าเกิดขึ้น เรื่องของโปรเจกต์โครงการสิ่งใหม่ที่กำลังริเริ่มนะก็ด้วยนะเนื่องจากดาวพุธเป็นตัวแทนเรื่องนี้นะคะใครกำลังจะเปิดตัวกิจการเปิดตัวโปรเจกต์นะหรือทำโปรเจกต์โครงการใหม่ๆช่วงนี้ก็จะคืบหน้าดีขึ้นนะในช่วงประมาณท้ายๆเดือนนะคะ บางครั้งหมายถึงข่าวสารที่คลุมเครือหรืออะไรที่ไม่ชัดเจนนะก็จะมีจังหวะคืบหน้าด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับดาวพระเกตนะจากเดิมอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะของชาวพฤษภนะคะณจุดนี้จะเล็งไปที่ภพเรือนการเงินนะจึงมีเกณฑ์ช่วงนี้นะคะจะได้เงินจากต่างประเทศทางไกลนะคะเงินเก่าเงินเดิมที่ รออยู่นะหรือว่าช่วงนี้นะคะ เงินทองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางก็มาเกี่ยวข้องนอกจากนี้นะคะ ความเป็นมรณะก็คือเรื่องการไปเกี่ยวข้องในเชิงมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมได้ เรื่องค่าใช้จ่ายได้ด้วยเหมือนกันนะเนื่องจากมรณะก็คือรายจ่าย กิจกรรมประเภทสุขภาพนะหรือใช้เงินไปกับเรื่องของการซ่อมแซมปรับปรุงข้าวของในบ้านในครัวเรือนนะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถต่างๆได้นะคะในช่วงนี้นะคะ ชาวพฤษภก็จะมีดาวประจำตัวนะคะ ไปเล็งกับดาวเสาร์ด้วยถือว่าเป็นจุดที่เกิดคู่ศัตรูเกิดขึ้นในดวงชะตานะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวตัวตน ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสู่พระในภพเรือนการงานนะคะ ช่วงนี้จะมี เรื่องของอุปสรรคปะปนอยู่บ้างในเชิงเรื่องของ ตัวตนนะบางทีจะมีเหตุเรื่องของการแบกรับภาระหน้าที่บางอย่างก็ไม่อยากทำนะหรือบางอย่างไม่ใช่เรื่องของเราแต่ก็มีหน้าที่ไปเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องงานการต่างๆนะภารกิจเยอะนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ภารกิจบ้านช่องครัวเรือนมาพร้อมๆกับเรื่องงานนะส่งผลให้เหน็ดเหนื่อยในเชิงแบ่งแยกเวลานะคะ ภาระโหลดหลายด้านนะหรือว่าเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยกับการสร้างฐานะนะหรืออยากทำให้มันดีให้มันได้นะก็ส่งผลกับความเหน็ดเหนื่อยกับเป้าหมาย มีเหตุเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอุปสรรคในเชิงความก้าวหน้าได้บางครั้งก็คือเป็นภารกิจแบกรับดูแลนะหรือบางครั้งก็เป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการงานนะคะสำหรับในท้ายๆเดือนนะคะ ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงิน อาจจะส่งผลดีกับเรื่อง คู่ค้าคู่สัญญาต่างประเทศนะเนื่องจากดาวพระเกตจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกระตุ้นนะคะ เรื่องของการต่างประเทศการเดินทางนะอะไรที่เป็นเงินทางไกลก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ อย่างไรก็ดีระมัดระวังเรื่องสุขภาพคู่ครองนะคะ เรื่องของอะไรที่เป็นเชิงก่อเกิดคู่กรณีได้ง่ายนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุให้เกี่ยวข้องในเชิงเงินเงินทองทองนะผลประโยชน์นะก็ต้องระมัดระวังในส่วนหนึ่งนะคะสำหรับดาวประจำตัวย้ายอีกรอบหนึ่งก็คือท้ายเดือนนะคะ แล้วก็คราวนี้ย้ายมาเป็นนิดนิดก็คือกำลังที่ไม่ค่อยดีนะถือว่าช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะเนื่องจากดาวประจำตัวจะเข้าสู่จุดที่มีกำลังไม่ค่อยดีในรอบปีนะคะในเชิงโชคลาภโชคดีนะคะ ดาวพุธนะเกี่ยวข้องกับเรื่องปุตตะก็คือโชคดีโชคเฮงนะคะ โคจรเดินหน้าหลังวันที่ 22 นะคะ รวมทั้งดาวพฤหัสดาวลาภผลยังคงทับลัคนานะช่วงนี้ชาวพฤษภก็ถือว่า จะมีช่องทางลาภผลรายได้ในเชิงการงานนะคะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะคะ งานที่เป็นจังหวะฟลุกๆในเชิงเรื่องเงินพิเศษนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเข้ามาได้นอกจากนี้นะคะ ดาวพุธเมื่อโคจรเดินหน้านะเรื่องเงินทองก็จะคืบหน้าดีขึ้น อะไรที่รอคอยในเชิงคำตอบ หรือว่านัดหมายทางการเงินก็จะ ราบรื่นดีขึ้นนะคะ ดาวพระเกตนะคะ จะไปอยู่ในภพมรณะโชคลาภช่วงนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อยบางทีก็จะเป็นเรื่องของการได้เงินอาจจากเรื่องการจบวาระจบสัญญาต่างๆนะคะ เรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับแวดวงสุขภาพนะบางท่านจะเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องความป่วยความเจ็บการพลัดพรากต่างๆ ขายประกันลักษณะนี้นะคะ ถือว่าดวงดาวไปกระตุ้นนะอาชีพในกลุ่มเหล่านี้นะคะ มีเหตุได้เงินจากเรื่องสินทรัพย์บางทีขายของออกไปได้ ไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะหรือว่า เรื่องของการได้เงินทางไกลนะช่วงนี้เงินต่างจังหวัดเงินต่างประเทศนะคะโชคลาภจากเรื่องของเก่าที่ทำไว้บางทีเป็นผลงานเก่าเดิมนะคะนำกลับมารวมเล่มทำใหม่นะหรืออะไรที่เป็นเชิงคอนเทนต์คลิปเก่าๆเดิมๆนะคะอยู่ๆก็กลับมาได้รับความนิยมส่งผลได้รับเงินทองนะทั้งทางตรงทางอ้อมนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะช่วงนี้ดาวอาทิตย์จะไปอยู่ในภพเรือนพันธุก็คือครอบครัวนะคะเป็นเกษตราธิบดีและได้คู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์นะคะจะมีเหตุได้เข้าของใหม่ๆก็ได้นะช่วงนี้บางท่านจะได้อุปกรณ์ดีๆนะคะเรื่องของการมีรถใหม่บ้านใหม่นะหรือมีสินทรัพย์เพิ่มนะรวมไปถึงบางท่านจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับครัวเรือนเยอะนะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนในบ้านในครอบครัวนะคะเป็นทั้งแบกรับนะแล้วก็มีทั้งความเจริญก้าวหน้าการงอกเงยบางอย่างปะปนอยู่ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวการสื่อสารนะคะเดินหน้าในเรื่องสังคมพี่น้องเพื่อนฝูงนะช่วงนี้ชาวพฤษภในเชิงสังคมนะคะผลดีกับการติดต่อมากขึ้นนะบางท่านจะมีข่าวคราวเพื่อนฝูงนะคะการติดต่อนัดหมายดีขึ้นนะจากเดิมที่เลทเลื่อนคลาดเคลื่อนง่ายนะคะหรือว่านัดหมายค่อนข้างยากช่วงนี้จะราบรื่นดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องการมีโปรเจกต์โครงการหากใครทำกับเพื่อนกับฝูงกับกลุ่มกับทีมนะช่วงนี้ก็จะก่อเกิดความก้าวหน้าขึ้นด้วยเช่นกันเป็นช่วงที่เงินทองนะคะเริ่มโคจรเดินหน้าในเชิง กลุ่มทีมด้วยนะดังนั้นใครที่อยู่ในแวดวงนะคะทำงานกับคนหมู่มากนะหรือช่วงนี้การมี connection จะเริ่มส่งผลดีกับเรื่องเงินทองนะคะ ในเชิงความรักการคบหานะคะช่วงนี้ดาวพระเกตนะคะกระตุ้นภพมรณะมันก็อาจจะส่งเสริมดีกับการคบหาสมาคมในเชิงต่างชาติต่างภาษานะคะ ต่างวัยก็ได้หรือต้องระวังนะเรื่องสุขภาพของคนที่เราคบหาอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้หมายถึงเชิงความรักอย่างเดียวนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เข้าสู่แวดวงสังคมใหม่ๆได้นะคะก็เกิดความรู้จักมักคุ้นกับคนที่อยู่ในสังคมที่มีความสนใจร่วมกันบางคู่นะคะดวงดาวส่งผลในเชิง จบลงก็ได้นะเปลี่ยนเรื่องของความสัมพันธ์นะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการคบหาก็เป็นความหมายนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับในเชิงสุขภาพนะคะหลังดาวพระเกตย้ายนะก็คือวันที่13สิงหาคมไปนะคะกระตุ้นเรื่องมรณะของชาวพฤษภนะก็คือโรคภัยไข้เจ็บนะช่วงนี้ชาวพฤษภนะคะ เรามาระวังเรื่องอาการป่วยแบบปุบปับฉับพลันนะบางทีก็เป็นเรื่องแพ้อากาศแพ้อาหารแพ้ฝุ่นต่างๆนะหรือแพ้ไม่ทราบสาเหตุนะคะบางท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในเชิงสุขภาพนะหากไม่ใช่ของตัวเองก็เป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะเพราะว่ามรณะมันก็คือเรื่องสุขภาพหยูกยาการบำรุงรักษาดูแลนะคะ และสิ้นเดือนนะดาวประจำตัวเข้าสู่มาตรฐานเป็นนิดนะคะนิดแปลว่าน้อยด้อยค่าส่งผลกับสุขภาพในส่วนหนึ่งด้วยนะเรียกว่าตลอดเดือนสิงหาคมนะก็เป็นช่วงที่ชาวพฤษภดูแลสุขภาพตนเองหาช่วงเวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะสำหรับในห้วงเวลาเดือนสิงหาคมนะคะก็เป็นช่วงที่มีดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นนะกับทุกราศีนะคะดังนั้นหลายสิ่งบางทีก็จะมีลักษณะเหมือนได้อย่างเสียอย่างสิ่งที่หวังไว้บางทีได้ไม่เต็มร้อยนะเนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูของชาวพฤษภก็คือเกี่ยวข้องกับตัวตนด้วยนะคะ สำหรับชาวพฤษภท่านใดนะคะ อุปสรรคเยอะนะเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนมากนะคะ อยากทำบุญเสริมดวงได้ใช้ประโยชน์และได้กุศลด้วยรับฟังรายละเอียดที่ท้ายคลิปได้นะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ
เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคาเต็ม 159 บาท เหลือเพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะ
เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน